ถือนาเรียรชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หมดเวลาการเรียนการสอนของนาเรียรชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ประจำปีการศึกษา2566ขนาดนี้รถไฟขบวนสุดท้ายได้เดินทางมาถึงจุใหม่ไปลายทางแล้วก่อนแยกย้ายกันจัดรถไฟในเส้นทางใหม่พวกเราวชันว้นโกก ขออวยพรให้เส้นชัยนา,า,ารครบของพี่พี่ม .3 เป็นไปอย่างสวยงามที่ตั้งไว้พวกเราหวังว่าโรนเดียมบ้าหหนกฎประสงค์กันแต่วิเศษให้คงอยู่ในของหัวใจของพี่พี่น้องเนะเป็นสถานที่ที่นึ่นถึงแล้วมีแต่ความจนจันทินดี มีความสุขความอุดอุ่นและความสบายใจตลอดระยะเวลาที่เราโมกลับมาสุดท้ายนี้พวกเราชาวนโนกดจะกลับมาโพรกรันใหม่นั้นที่แห่งน,นี้อีกครั้งของมอโม่บทเพลงนี้ให้แก่พี่ๆชัมมัธยศึกาปีที่สามรุ่นที่สิบจีทุกท่านค่ะ พวกเราเสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรืยองของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่วางข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช่ใชีวิตผิดผิดเพี้ยนไป,ไปกับเพื่อนเส่รวม ทางไปตามความฝันที่เราต่าง,งมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวันหากเพนสเนต็ตกลายเป็นเพนไม่สนต็ตคอยรู้ว่าจะยังมันเดิเพราะ ที่เราไม่เข้าใจกันแต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่อาจจะมีเพศพลังในความไมรู้แต่เราก็ยังไม่ทิงกันปคำามาพันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดินได้มาร่วมทุกร่วมสุขแบ่งปันกลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกันแม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไปขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ กคือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่อง้าว่ามีแภาพคงอยู่ในสายเลือดหาก <Yeah. S 2> เพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคยรู้ว่าจะยังมืนเดิเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไมก็เพื่อนกัน mm. เพราะแค่เรตาลงเรายังคง กช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันช่วงเวลามีดีคอยรู้ว่าจะยังมีฉันช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอจะยังสำคัญเสมอเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพ เพราะแค่หลับตาลงเราเองคงเป็นเหมือนเดิมก็แค่เพี